เล่น Facebook มาเราเองก็อยากมีเงิน อยากมีรายได้กับ Facebook ใช่ไหมคะทุกคนจ๋าก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูล คลิปนี้จะเอาความรู้มาแนะนำกับคำว่ารับรายได้กับ Facebook และเอาความสบายใจมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับใครที่อยู่ต่างแดน ต่างประเทศ และกำลังจะงงและสับสน ไปถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่ให้คำตอบเลย ว่าการรับรายได้กับ Facebook ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ การรับรายได้หรือเพิ่มข้อมูลภาษี เราเองยังไม่ผ่านโฆษณาอะไรเลย แต่ท่านเองอาจจะผ่านการรับรายได้หรือผ่านการรับดาวนะคะ เครื่องมือการรับดาว เครื่องมือการสร้างรายได้กับ Facebook ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้เราไปตั้งค่า ไปกรอกข้อมูลภาษีให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ และถามว่าถ้าอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศใดก็ตาม หรือเราเองจะใช้บัญชีธนาคารไทย ตามที่อยู่บัตรประชาชนได้ใช่ไหม ตราบใดตัวเราเองอยู่ต่างแดนต่างประเทศ หรือท่านหรือถ้าตัวท่านเองอยู่ต่างประเทศ และย้ายสำเนา ย้ายบ้านไปอยู่ต่างประเทศเราก็ไปใช้ข้อมูล address ไปใช้ข้อมูลที่อยู่อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือใช้บัญชีที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ปัจจุบัน หรือถ้าอยากสบายใจก็ทำตามที่คุณสะดวก หรือตัวท่านเองอยู่ต่างประเทศ ใช้ธนาคารไทย และใช้บัญชีไทย ใช้ที่อยู่ของเมืองไทยก็ได้ เงินก็เข้าเหมือนกันนะคะทำตามที่เราสะดวก และถามว่า กรณีมันขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ควรทำแบบไหนอย่างไรต่อดี คลิปของแอนก็มีคำตอบนะคะ กดเข้าไปเพิ่มเติม แต่ถ้าตัวท่านเองบอกว่าเข้าไปกดเพิ่มเติมแล้วมันไม่สามารถตั้งค่าได้ สามารถกดเข้าไปที่ฟันเฟือง เห็นไหมคะ จะเป็นลูกจะเป็นรูปฟันเฟือง กดเข้าไปเลยค่ะ อยู่ข้างบนมุมขวามือ หรือถ้าใครอ่ะถ้าใครอยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่ต่างแดน และยังไม่ผ่านอะไรเลยที่ผ่านมาเคยเล่นมายาวนานประมาณ สาม เดือน ห้า เดือนหรือเป็นปี เพิ่งจะเข้ามาทดลองทำเล่นๆ แต่รู้ไหมใช่ว่าท่านยังไม่ได้ปิดหมวดมืออาชีพเนี่ยข้อดีสำหรับใครที่ยังไม่ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ และไม่ได้ปิดโหมดมืออาชีพทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวันทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่มีการแจ้งเตือนมาหน้าตาแบบนี้ อย่าปล่อยไว้นะคะ ถ้ามีการแจ้งเตือนกับการรับดาวเพิ่มข้อมูลภาษี เขาจะอยู่กับท่านเองอยู่ หก เดือน อันนี้ข้อดีเลยนะคะทุกคนจ๋า ข้อมูลการรับรายได้กับ Facebook Facebook จะให้โอกาสเราเอง Facebook เขาจะให้โอกาส หรือที่เรียกกันว่าให้สิทธิ์การตั้งค่าการรับรายได้กับ Facebook ประมาณ หก เดือนนะคะ สบายใจได้เลย ถ้ามันเกินกำหนดในช่วงระยะเวลา ห้า หรือ หก เดือน ระบบจะแจ้งเตือนว่าคุณจะหมดสิทธิ์ แต่ คุณสามารถสร้างรายได้กับ Facebook ได้ปกติด้วยการโพสต์ภาพนิ่ง โพสต์ข้อความ ลงวิดีโอคลิปยาว สอง นาทีขึ้นไปหรือ สาม นาที และลงวิดีโอคลิปสั้น ถ้าคุณว่างและคุณสะดวกนะคะ สิ่งที่ได้มา คุณก็สามารถตั้งค่าการรับรายได้กับ Facebook ได้ปกติ หรืออยากมั่นใจอยากชัวร์ว่าคุณจะมีสิทธิ์การตั้งค่า การรับเงินกับ Facebook ได้ไหม กดเข้าไปเลยค่ะในที่แดชบอร์ดมืออาชีพ หรือที่ฟันเฟืองนะคะ หรือที่รูปดาวการรับรายได้กับ Facebook กดที่ฟันเฟืองได้เลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะทุกคนจ๋า เปิดโหมดมืออาชีพมาถ้าใครผ่าน หนึ่ง ดาว สอง โบนัสประสิทธิภาพ สาม โปรแกรมสมาชิก หรือ สี่ โฆษณาในคลิปสั้น หรือ ห้า โฆษณาในคลิปยาวคลิป stream นั่นแหละค่ะทุกคนจ๋าอย่าลืมไปตั้งค่า ไปเพิ่มข้อมูลภาษีหรือไปอัปเดตข้อมูลภาษีให้เสร็จสมบูรณ์ มันสำคัญมากๆเลยนะคะ และก็ท้ายคลิปนี้ถ้าใครพยายามไปแก้ไขข้อมูลภาษี ชื่อท่านเองเป็นภาษาไทยใช่ไหม ชื่อท่านเองเป็นภาษาไทยถามว่ามีสิทธิ์จะรับรายได้กับ Facebook ได้หรือเปล่า ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้ น้อยมาก แปดสิบ หรือ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ ที่คุณไปใช้ชื่อนามสกุลภาษาไทยและมีสิทธิ์การรับรายได้นะคะ บางท่านก็ได้ บางท่านก็ไม่ได้ และมันจะยากกับการโอนเงินผ่านต่างประเทศมาที่เมืองไทยนะคะ ชื่อนามสกุลท้ายคลิปนี้นะคะ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ไปแก้ไขด้วยที่แดชบอร์ดมืออาชีพ กดเข้าไปมันจะมีการรับรายได้หรือการชำระแบบนี้อ่ะกดเข้าไปที่ฟันเฟืองแล้วไปแก้ไข และชื่อนามสกุลห้ามไปใส่มิสคำคำนำหน้า ห้ามไปใส่มิสเตอร์นะคะ อันนี้ไม่ได้เลย อย่าไปใส่คำนำหน้า มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ มันจะขึ้นสีแดง และมันจะไม่ผ่าน เนี่ย และบางท่านไปใส่ข้อมูลชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ แต่มาใส่ชิดติดกัน หรือไปใส่จุดๆๆเว้นวรรคไม่ได้ ไม่ได้ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ และก็เว้นวรรค ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ และก็ทิ้งช่วงเว้นวรรคอย่าให้มันติด อย่าให้มันติดชิดกันนะคะ ทุกคนจ๋า และอย่าไปใส่คำนำหน้ามิสเตอร์ไม่ได้ ใส่แค่ชื่อ และก็นามสกุล ใส่ให้ถูกต้อง หรือระบุอย่าลืมไปบันทึกระบุประเทศ ยืนยันประเทศที่ท่านอยู่ ให้ถูกต้องเลือกประเทศไทย ถ้าเราอยู่เมืองไทยเราก็ไปเลือกคำว่าไทยแลนด์นะคะคลิปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครที่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลภาษี อย่าลืมไปกดติดตามหรือ ขออภัยค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามหรือไปรับฟังรับชมย้อนหลังในแอปแดงของแอน ชื่อเดียวกันกับแอน พาเพลินคนอุดร ชื่อเดียวกันกับ Facebook นี้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าในช่องแอปแดงมันสามารถค้นหา และมันสามารถดูได้ตามที่คุณสะดวกนะคะ สามารถค้นหาได้ง่ายนะคะ คลิปนี้มีความรู้และมีคำตอบใครติดปัญหาอะไร สามารถเรียนรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครเจอปัญหาเกี่ยวกับการรับข้อมูลภาษีการรับรายได้กับ Facebook ถ้ามันยังไม่ขึ้นชำระเลย หรือถ้ามันขึ้นชำระแล้วมันตีกลับให้ไปเช็คด่วน อย่าลืมไปอัปเดตชื่อนามสกุลให้มาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจทุกคนค่ะ สู้ๆจ้าแก้ไขด่วนเลยนะคะ